อุ๊งอิ๊งไม่สนใจฤกษ์เปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรียันเพื่อไทยพร้อมเลือกตั้งหากยุบสภาพร้อมเปิดสามชื่อทันทีจี้กกต.ต้องจัดเลือกตั้งให้โปร่งใส นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนายประเสริฐจันทรรวงทองสสนครราชสีมาเลขาธิการพรรคเพื่อไทยและนายณัฐวุฒิใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนระหว่างลงพื้นที่หาเสียงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายถึงกรณีมีการเผยแพร่ภาพถ่ายเอกสารในมือของนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีว่าจะมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรในวันที่สิบห้ามีนาคมหกหกโดยนางสาวแพทองธารระบุว่าได้บอกไปแล้วเราพร้อมอยู่แล้วพรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะออกหาเสียงเพิ่มเติมทำเพื่อประชาชนเช่นเดียวกับนายแพทย์ชลน่านนะคะที่ระบุว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมมาตลอดเราไม่ได้สนใจว่าวันยุบสภาจะเป็นวันไหนเพราะอย่างไรก็จะมีการเลือกตั้งแน่นอนแต่เอกสารนั้นระบุชัดว่าจะยุบสภาวันที่สิบห้ามีนาคมหกหกซึ่งจะพอดีกับกำหนดวันเลือกตั้งเจ็ดพฤษภาคมหกหกทั้งนี้หลังจากการยุบสภาพรรคเพื่อไทยจะรณรงค์หาเสียงอย่างเข้มข้นมากขึ้นค่ะส่วนเมื่อมีการยุบสภาจะเปิดรายชื่อบุคคลที่พรรคเพื่อไทยจะเสนอเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ทันทีหรือไม่นางสาวแพทองธารระบุว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมเปิดทันทีตามที่ตกลงไว้ส่วนไทม์ไลน์การเปิดแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยจะบวกหรือลบจากวันยุบสภาหรือไม่นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าเมื่อเกิดการยุบสภาจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของคณะกรรมการบริหารพรรคแต่ก่อนหน้านั้นพรรคได้เตรียมการไว้หมดแล้วส่วนจะเปิดเมื่อใดนั้นจะพิจารณาช่วงเวลาที่เหมาะสมอีกครั้งค่ะด้านนายประเสริฐกล่าวเสริมว่าการเปิดรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสามารถทำได้ในระหว่างการรับสมัครรับเลือกตั้งสสทั้งยังยืนยันนะคะว่าขณะนี้พรรคเพื่อไทยมีรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครบทั้งสามคนแล้วอย่างไรก็ตามนางสาวแพทองธารยังตอบถึงฤกษ์ในการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีว่าดูเลยค่ะไม่ถนัดดูไม่เป็นพร้อมกันนี้ค่ะนางสาวแพทองธารกล่าวถึงสถานการณ์การเลือกตั้งว่าเรื่องที่ห่วงตอนนี้คือการนับคะแนนว่าจะนับอย่างไรให้โปร่งใสที่สุดซึ่งไม่ใช่แค่พรรคเพื่อไทยที่ขอเรื่องนี้แต่เป็นความต้องการของประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์จะทำให้โปร่งใสได้ขนาดไหนเป็นอีกสิ่งที่รัฐบาลปัจจุบันจะต้องพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันทั้งนี้นางสาวแพทองธารยังได้กล่าวถึงการลงพื้นที่จัดปราศัยใหญ่ที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายเย็นวันนี้มีความกังวลใจหรือไม่เนื่องจากอดีตผู้สมัครของพรรคย้ายไปอยู่พรรคการเมืองอื่นว่าวันนี้เราแข่งขันกันที่นโยบายเพราะเราทุ่มเททุกเขตทั้งที่เคยได้และไม่เคยได้ย้ายหรือไม่ย้ายพรรคพร้อมเดินหน้าเต็มที่ด้านนายแพทย์ชลน่านนะคะก็กล่าวเสริมว่ามั่นใจว่าเราชนะเพราะประชาชนรักเพื่อไทยเพราะเกิดจากความเชื่อมั่นในพรรคตัวบุคคลเป็นส่วนประกอบเท่านั้นด้วยรถกระบะสายบุญบรรทุกคนเต็มคันชนท้ายรถจักรยานยนต์ก่อนเสียหลักชนรถฟอร์จูเนอร์มีผู้เสียชีวิตสี่รายบาดเจ็บอีกสิบห้าคน ศูนย์อุบัติเหตุและสั่งการจังหวัดกาฬสินธุ์รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์ก่อนเสียหลักไปชนกับรถฟอร์จูเนอร์บนถนนทางหลวงสายอำเภอกุฉินารายณ์มุกดาหารบริเวณทางเข้าวัดภูด่านไหอำเภอกุฉินารายณ์มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมากหลังรับแจ้งจึงเร่งประสานไปยังร้อยเวรสภ.กุฉินารายณ์และหน่วยกู้ชีพองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ออกตรวจสอบและให้การช่วยเหลือที่เกิดเหตุพบรถกระบะแคปนิสสันทะเบียนบใบไม้คอควายแปดสองหกเก้ามุกดาหารสภาพด้านหน้าพังยับเยินเสียหลักพุ่งลงข้างทางมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายนะคะนอนกระจัดกระจายตามพื้นพร้อมกับร้องขอความช่วยเหลือใกล้กันพบรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำทะเบียนกไก่บใบไม้ห้าศูนย์ห้าเก้าร้อยเอ็ดสภาพด้านหน้าพังยับชนกับต้นไม้ข้างทางมีผู้โดยสารบาดเจ็บสี่คนนอกจากนี้บริเวณริมถนนยังพบรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟสีน้ำเงินทะเบียนกไก่ททหารสฤษีเก้าหกเจ็ดมุกดาหารล้มอยู่ด้วยค่ะและมีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่คนเจ้าหน้าที่จึงเร่งนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลจากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้รถกระบะซึ่งเป็นคณะสายบุญแม่ขาวมีผู้โดยสารทั้งนั่งในแคปและกระบะหลังรวมสิบเอ็ดคนขับมาจากอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารจะมุ่งหน้าไปทำบุญที่สำนักสงฆ์คำเตยตำบลบ่อแก้วอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์พอถึงจุดเกิดเหตุรถได้ไปชนท้ายรถจักรยานยนต์ที่ซ้อนกันมาสี่คนแล้วได้เสียหลักไปชนกับรถฟอร์จูเนอร์ที่วิ่งมาจากอำเภอกุฉินารายณ์ซึ่งมีผู้โดยสารนั่งมาในรถสี่คนก่อนจะเสียหลักพุ่งลงข้างทางส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสี่รายค่ะเป็นผู้โดยสารที่นั่งรถกระบะเสียชีวิตในแคปสองรายและนั่งกระบะหลังสองรายและมีผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุทั้งจากรถกระบะรถจักรยานยนต์และรถยนต์รวมสิบห้ารายด้วยกันอย่างไรก็ตามนะคะเจ้าหน้าที่จะทำการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งถึงสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปกรมการค้าภายในเผยเดือนพฤษภาคมราคามะนาวเข้าสู่ภาวะปกติช่วงนี้แพงขึ้นเนื่องจากผลผลิตน้อยนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่แหล่งปลูกมะนาวจังหวัดราชบุรีเพื่อติดตามสถานการณ์การผลิตและผลผลิตมะนาวระบุว่าราคามะนาวในตลาดขณะนี้มีแนวโน้มราคาสูงขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงมะนาวร่วงส่งผลให้ผลผลิตออกน้อยแต่อย่างไรก็ตามช่วงนี้สภาพอากาศเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะเชื่อว่าหลังจากนี้ผลผลิตจะออกมาสู่ตลาดได้ในปริมาณปกติซึ่งในช่วงที่ราคาสูงมะนาวเฉลี่ยอยู่ที่ผลละ ห้าถึงเจ็ด บาทอย่างไรก็ดีคาดว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ซึ่งขณะนี้มะนาวเริ่มติดดอกและจะส่งผลให้สถานการณ์ราคาคลี่คลายลงนอกจากนี้เพื่อแก้ไขปัญหามะนาวแพงกรมการค้าภายใน ได้เชื่อมโยงมะนาวจากแหล่งผลิตโดยตรงจากเกษตรกร เช่น จังหวัดราชบุรี เพชรบุรี พิจิตร ไปจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนผ่านโมบายพาณิชย์ โดยจำหน่ายในราคาถูก มั่นใจว่าจะช่วยลดค่าครองชีพให้ประชาชน ในช่วงสถานการณ์มะนาวหน้าแล้ง โดยกรมได้จัดรถโมบายพาณิชย์ให้ประชาชนได้เลือกซื้อมะนาวถูกในราคาผลละ สาม บาท สำหรับเบอร์รอง โดยจะเปิดจุดจำหน่ายตามสถานที่ชุมชนในพื้นที่กรุงเทพกว่า หนึ่งร้อย จุดเริ่มจำหน่ายแล้วค่ะภาคการท่องเที่ยวฟื้นตัวดีดันธุรกิจฟู้ดทรัคโต คาดปีนี้ขยายตัว สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สามจุดหก พันล้านบาทนายทศพล ทังสุบุตร อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า หลังการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ ชาวต่างชาติทยอยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ กรมจึงได้จัดงานช็อปชิมเพลินเดินชิลฟู้ดทรัคแอนด์ เอส เอ็ม อี ที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามขึ้น เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้ผู้ประกอบการ และกระตุ้นธุรกิจฟู้ดทรัคของไทยให้ฟื้นตัว ด้วยการสร้างความรับรู้และจดจำแบรนด์ให้กับผู้บริโภคโดยเฉพาะนักชิมและนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการลิ้มรสอาหารสไตล์ฟู้ดทรัคและสตรีทฟู้ด โดยกูรูด้านธุรกิจฟู้ดทรัคระบุว่าจากสถานการณ์การท่องเที่ยวของไทยซึ่งเป็นหนึ่งในรายได้หลักของประเทศภาพรวมดีขึ้น กลุ่มนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวจีนทยอยเดินทางเข้าประเทศอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับแผนการส่งเสริมการท่องเที่ยวของภาครัฐที่มีประสิทธิภาพ คาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การขยายตัวของธุรกิจฟู้ดทรัคจะกลับมาเติบโตร้อยละ สิบถึงสิบห้า ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนจากการขายอาหารเครื่องดื่มภายในประเทศไม่ต่ำกว่า สามพันหกร้อย ล้านบาทค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News